นักเรียนก็จะเลื่อนขึ้นมานะครับ ก็จะตอบคำถามนะครับนิทานเรื่องนี้ให้ข้อคิดในเรื่องใด เลือกคำตอบนักเรียนก็จะมาคลิกในส่วนนี้นะครับหรือกด สวัสดีครับพบกับ same same by ครูเบียร์นะครับนะสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นวิธีการแทรกคลิปวิดีโอจาก YouTube นะครับซึ่งมีขั้นตอนดังต่อไปนี้ครับ ขั้นตอนแรกนะครับนะเราก็ล็อกอินนะครับเข้าระบบในโปรแกรม LIVEWORKSHEETS นะครับเมื่อเราเข้าโปรแกรม LIVEWORKSHEETS แล้วนะครับเราก็มาคลิกที่ Make Interactive Worksheet ครับหนึ่งครั้งครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็มาคลิกที่ Get Start ครับ โปรแกรมก็จะให้เรานะครับเลือกไฟล์นะครับไฟล์ที่เราบันทึกไว้ในคอมพิวเตอร์ของเรานะครับเราต้องเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะหรือ เจ พี จี นะครับนะหรือ พี เอ็น จี ก็ได้นะครับผมก็กดเลือกไฟล์ขึ้นมาครับ แล้วผมก็ กดใบงานนะครับแล้วก็กด Open นะครับหลังจากนั้นนะครับนะเราก็จะทำการอัปโหลดขึ้นมาครับคลิกในส่วนนี้ครับ ใบงานก็จะนะขึ้นมานะครับนะที่เรานะออกแบบไว้นะครับ เมนูในส่วนนี้นะครับนะเป็นการสร้างนะครับนะ edit นะครับนะเป็นรูปดินสอแบบนี้นะครับเป็นการสร้างใบใบงานนะครับที่เราคลิกในนี้นะครับส่วนที่สองครับแว่นขยาย preview นะครับเป็นการดูตัวอย่างนะครับเมื่อเราดูตัวอย่างแล้วเราสามารถกลับไปแก้ไขที่ใน edit ในส่วนนี้ได้นะครับ เมื่อเราต้องการบันทึกนะครับเราให้เรามากดที่ในส่วนที่สามนี้นะครับเป็นการกด save บันทึกนะครับและในส่วนที่สี่นี้นะครับที่เป็นเครื่องหมายกากบาทนะครับเป็นการยกเลิกใบงานนะครับ ในส่วนนี้นะครับส่วนที่ห้านี้เป็นการอัปโหลดใบงานขึ้นมาใหม่ครับ ในส่วนของลูกศรทั้งสองแบบนี้นะครับเป็นการกดย้อนกลับหรือไปข้างหน้านะครับเรามาเริ่มสร้างกันเลยนะครับ อันดับแรกเราก็มาคลิกที่ชื่อก่อนครับสร้างชื่อให้นักเรียนได้พิมพ์นะครับ ชื่อนามสกุลนะครับสามารถกดค้างไว้แล้วก็ลากได้นะครับ เลขที่ครับ หลังจากนั้นนะครับ คำชี้แจงนะครับนะที่ผมได้ ทำไว้นะครับคือให้นักเรียนกดเล่นคลิปวิดีโอแล้วตอบคำถามด้านล่างใบงานให้ถูกต้องนะครับ ในแบบฟอร์มนะครับใบงานนะครับเราก็ คลิกในช่องที่จะต้องการแทรกคลิปวิดีโอลงมานะครับผมก็ทำมาประมาณนี้นะครับผมก็กดค้างไว้ นะครับแล้วผมก็ลากนะครับ ลากมาให้ ครบกรอบนะครับ ย่อลงนิดนึงนะครับ ชัดๆนะครับ อ่าแบบนี้นะครับอ่าเมื่อเราได้กล่องข้อความแล้วนะครับที่จะแทรกคลิปวิดีโอนะครับนะใน YouTube นะครับให้เราไปเลือกนะครับนะลิงก์ใน YouTube นะครับ ที่เราจะ คัดลอกลิงก์นะครับนะ ยู อาร์ แอล นะครับมาใส่ในนี้นะครับในกรอบนี้เราก็ไปนะครับซึ่งผมได้เลือกไว้แล้วนะครับผมก็จะทำการคัดลอกลิงก์ในส่วนนี้ครับ ทำการคลิกขวาขึ้นมาแล้วก็เราก็คัดลอกครับ แล้วเราก็มาคลิกที่ ในกล่องนี้นะครับ แล้วก็กด คอนโทรล วี นะครับ นะหรือคลิกขวา คัดลอกวางก็ได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ลองอไปเปิดดูนะครับนะเช็คดูตรงนี้ว่าวิดีโอนั้นได้มาหรือเปล่านะครับนะก็รอสักครู่นะครับอ่ามาแล้วนะครับ นะสังเกตด้านริมนี้นะครับนะเราอาจจะขยายกรอบ นะให้ชิดในส่วนนี้ก็ได้นะครับผมกลับไปแก้ไข นะครับ นี่นะครับผมว่าลากเมาส์มาตรงเส้นนะครับให้เป็นลูกศร นะครับเมื่อเป็นลูกศร แบบนี้พับแล้วก็กดลากเข้ามานะครับหนึ่งครั้ง โอเค หลังจากนั้นครับเราก็จะมีให้นักเรียนนะตอบคำถามนะครับจากนิทานนะที่ผมได้ทำให้นักเรียนนะครับ นิทานเรื่องนี้ให้ข้อคิดในเรื่องใดนะครับ นะในส่วนนี้เราก็สามารถที่จะ สร้างคำตอบได้หลายคำตอบนะครับแล้วก็คลิกหนึ่งครั้งแล้วเราก็ลากครับ ลากในกล่องที่เราต้องการหลังจากนั้นเราก็คลิกเข้าไปในกล่องครับให้เป็นขอบสีดำนะครับ แล้วเราก็พิมพ์คำสั่งนะครับนะคำสั่ง ที่เป็นตัวเลือกนะครับให้นักเรียนได้เลือกนะครับนะภาษาอังกฤษนะครับก็จะเป็นคำว่า choose นะครับ นะ C H O O S E นะครับ แล้วเราก็ใส่เครื่องหมายโคลอนนะครับนะหรือจุดสองจุดนะครับ ใส่ขึ้นไป หลังจากนั้นเราก็ใส่ตัวเลือกลงไปนะครับนะซึ่งผมได้เตรียมไปแล้วนะครับคำสั่งนะ choose ในส่วนนี้นะครับนะ ในตัวเลือกเราสามารถนะพิมพ์ตัวเลือกได้หลายคำตอบนะครับนะส่วนในนี้ผม ใช้ตัวเลือกสามคำตอบนะครับ ผมก็จะใส่ดอกจันนะครับนะเครื่องหมายดอกจันในข้อความที่ถูกต้องนะครับ อย่างเรื่องนี้นะครับนะผมก็ใส่ ไว้ข้างหน้ากอไก่ครับนะเครื่องหมายดอกจันนะครับก็คือคำตอบที่ถูกนะครับ ครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็กดไปที่แว่นขยายนะครับเพื่อที่จะตรวจสอบความถูกต้องครับ หนึ่งครั้งในส่วนนี้เป็นคลิปวิดีโอนะครับ ในส่วนด้านล่างนะครับนักเรียนก็จะกดเลือกคำตอบในส่วนนี้นะครับ ตัวหนังสือเล็กไปแล้วสามารถที่จะปรับได้นะครับนะคลิกให้เป็น ขอบสีดำนะครับจะต้องอยู่ในช่องแว่นขยายนี้นะครับนะคลิกขวาขึ้นมานะครับแล้วก็ปรับตัวอักษรนะครับผมก็ปรับประมาณ ยี่สิบสองนะครับ หลังจากนั้นผมก็เลื่อนลงมากด save ครับ อ่า อ่าก็ใหญ่ขึ้นนะครับ นะ ในตารางส่วนนี้เราสามารถที่จะขยับนะให้เล็กลงก็ได้นะครับนะแล้วก็ นะกลับไปที่ นะครับ edit นะครับ แล้วก็ขยับครับกดข้างในหนึ่งครั้ง เป็นสีดำเลือกเมาส์มาให้เป็นลูกศรนะครับ แล้วก็ลากขึ้นไปนะครับ นะลากขึ้นไปวางอย่างนี้นี่ขยับมา ได้ครับอลองพรีวิวดูครับ อ่าเรียนก็จะกดเลือกนะครับ ก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็เมื่อเราต้องการแล้วนะครับเราก็ไปกด save นะครับกดในส่วนนี้นะครับบันทึกนะผมก็กดบันทึกครับ แล้วเราก็มาคลิกที่ในส่วนนี้ครับเพื่อที่จะ พิมพ์ชื่อแบบทดสอบนะครับแล้วเราก็กด save ครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็เข้าไปปรับตั้งค่านะครับในใบงานครับคลิกไปที่ open worksheet ครับ แล้วก็คลิกไปที่ costom link ครับตรงนี้ครับ แล้วก็มาปรับในส่วนนี้นะครับ subject วิชานะครับก็พิมพ์ว่า ภาษาไทย นะครับ level ก็พิมพ์ว่านะครับป สามนะครับ คะแนนนะครับผมจะปรับ นะห้าคะแนนนะครับนะให้เหลือห้าคะแนนนะครับหลังจากนั้นเราก็ นะครับ copy link ในส่วนนี้ครับนะกดคัดลอกไปนะครับหนึ่งครั้ง แล้วเราก็ไปส่งให้นักเรียนนะครับในกลุ่ม ของเราที่ต้องการให้เรียนดูนะครับได้ทำแบบทดสอบนะครับผมลองเปิดแท็บขึ้นมา ลองวางดูนะครับลองวางแท็บดู นะครับ นี้ก็นักเรียนก็คลิกขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นใบงานนะครับที่นักเรียนต้องทำนะครับ ใส่ชื่อนามสกุลเลขที่เรียบร้อยนะครับนักเรียนก็จะมาอ่านคำชี้แจงในส่วนนี้ครับให้นักเรียนกดเล่นคลิปวิดีโอและตอบคำถามด้านล่างใบงานให้ถูกต้องนักเรียนก็มากดในส่วนนี้นะครับ เพื่อที่จะ
ฉันได้หรอก
ฟังนะครับนิทานนะครับ
เมื่อเตรียมตัวขั้นสุดท้ายเรียบร้อย
เมื่อนักเรียนฟังเสร็จแล้วนะครับ
พวกเขาก็
นะนักเรียนก็จะเลื่อนขึ้นมานะครับ ก็จะตอบคำถามนะครับนิทานเรื่องนี้ให้ข้อคิดในเรื่องใด เลือกคำตอบนักเรียนก็จะมาคลิกในส่วนนี้นะครับหรือกดนะครับก็จะมีคำตอบให้เลือกนะครับ ในในที่นี้ผมเฉลยไว้กอไก่นะครับ กดเข้าไปกอไก่หลังจากนั้นก็มาคลิกที่ finish นะครับนะสิ้นสุดนะครับโปรแกรมก็จะเลื่อนลงมาให้พิมพ์ชื่อนะครับนะเรียนก็จะพิมพ์ชื่อไปนะครับแล้วก็มาคลิกที่ send นะครับกดส่งคุณครูนะครับ ก็จะมีบอกว่านะคำตอบของคุณได้ส่งถึงคุณครูแล้วนะนะกู๊ดลัคขอให้โชคดีนะครับนะกดตกลง นะนักเรียนก็เลื่อนนะครับเลื่อนขึ้นมานะครับ ก็ได้รู้คำตอบนะครับผลการทดสอบนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้ามีประโยชน์กับทุกท่านนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับให้กับ Same Same by ครูเบียร์ด้วยนะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ